ยี่สิบห้าเนี่ยฮะ
อืม นี่คือการซ่อม เตาแม่เหล็กไฟฟ้า ยี่ห้ออะไรเนี่ย
พีคูณสองห้าไมโคร
อาการเปิดแล้วไม่ร้อนนะครับ
มันนี่กี่ไมโครวะ
ซ่อมโดยช่างอู
นี่ศูนย์จุดสามสาม
ตอนนี้กำลังส่งดูนะครับ
นี่ C จำไว้ใน C
นี่คือหน้าช่างนะครับ
นี่ C ระเบิดดู C อ่ะถ่าย C เนี่ยนะครับ C C บวม
ซีครับซี บวม เดี๋ยวเดี๋ยว อึ๊บมา
กรุณาดู C ครับเนี่ย C นะ
อืม ซีบวม
C บวมน้ำจะไหลออกมา
ราคาเท่าไหร่ครับอย่างนี้
อืม สามร้อย
อ่ากี้ในนั้นเขาก็บอกสามร้อย
เอ้ยสองเจ็ดห้าอันบอกยังไงเอ้ยห้าไมโครเว้ย
ห้าไมโครนะครับอืม
เออ ห้าไมโครมีเว้ย
อ่า อ่า
เฮ้ยพูดไปกี้เข้าอะนะ
เข้าหมดเลยครับ
โอ้ตายเลย
เอาหมดเลย ผีไป
เอามีอะไรพร้อมยัง
พวกแห่แล้วช่าง
จะได้สต็อปไว้ก่อน
พวกแห่
อะไรตัวอ่ะ มันหม้อครับภาษานมีเยอะแยะ
เอาใหม่อีกทีเนี่ย
หาง่าย ฮะ
สี่ตัวเท่าไหร่ครับสี่
สามร้อย
เดี๋ยวสต็อปไป
เฮ้ยเฮียหนึ่งจุดห้าไม่ได้
อ่ะอ้าว ไปซะแล้วครับ
หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้าไม่ได้นะครับ
ช่าง ช่างหาอะไรแล้วไม่ได้
ใช้สี่ไม่ได้เหรอ
สี่จุดห้า ก็ได้ครับ ลองได้ครับ แต่ความร้อนมันจะถึงหรือเปล่า
เนี่ยสี่บานเลย ฮะ
สี่ไมโครเอามาเลยครับ ดูว่ามันทำงานหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
โอ้ยตูดโด่งเลย
สูงไปเออหา
ตอนนี้ ผู้ช่วยช่างครับ ไปหาอะไรมาหน่อยครับ ผู้ช่วยช่าง
แล้วนี่คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวไปครับ
นี่คือหน้าผู้ช่วยช่างนะครับ ที่มีสาวๆมานั่งชมก็ไปซะแล้วครับ
ไปหมดแล้วเล่นกับมีนาแล้ว
ผู้ช่วยช่างวันนี้หลายคนครับ
มีแต่สีเลย
ผมเป็นตากล้อง
มีแต่สี่
ท่าทางจะยากหน่อยครับ หาอะไรยังไม่เจอครับ
ลองดู
สีได้
สี่ก็ได้ครับ
ลองดูก่อน
แต่มันใช้ได้พอแล้ว แค่ไมโครเดียวหามั่ง